สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สาวอุบลนะคะ ยินดีต้อนรับ ทุกคนนะคะ วันนี้พามาเข้าสวนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆหลังฝนตกแล้ว สดชื่นชุ่มฉ่ำไปทั่วทุกหัวระแหงนะคะเพื่อนๆ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็สดชื่นแจ่มใสเนาะ พืชผักสวนครัวก็ยิ้มร่าเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ พริก พริกปลอดสารนะคะ มาเข้าสวนมาเข้าสวน วันนี้เอาความสดชื่นมาฝากค่ะ ยอดมะกรูดก็แตกยอดแล้วกำลังจะบ้าใบเลยทีเดียว ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ข้าว ข้าวสารเนาะ ข้าวสารก็ผสมกันกับ นมเปรี้ยว ผักขยงนะคะนี่ปลูกเอาไว้เมื่อวานนี้เก็บไปใส่แกงหน่อไม้แล้ว ผักสลิดหรือว่า ผักขจรกำลังขึ้นค้างขึ้นเลื้อยพัน ขึ้นค้างเลยนี่ก็ มะระขี้นกนะคะ พริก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 มะเขือกระชาย อันนั้นใบ ใบยี่หร่า ขิง มะขามก็แตกยอดฝั่งทางโน้นก็ ถั่วฝักยาวเนาะ ถั่วฝักยาวแล้วก็แตง อันนี้ก็อันนั้นเอาไว้นี่จ้ะกำลังแตกกำลังโผล่ ใบตองโอหรือว่าใบขึ้นฉ่ายเนาะ กล้ากล้าพันขึ้นฉ่ายเอาไว้ แตกแล้วจ้ะ ฝนตกหนักเลยเงยคอไม่ขึ้นเลย อันนี้ดอกแก้วค่ะดอกแก้ว อันนี้ผักกวางตุ้งฮ่องเต้กำลังงอกเนาะ เจอฝนเจอพายุแล้วก็ <coughs> ขึ้นช้านะคะช่วงนี้ มาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็มีผักขะแยง ผักขะแยงหรือผักขะแยง กวางตุ้งฮ่องเต้นี่จ้ะ นี่ก็ ใบเตยหอมเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องใบเตยหอมอยู่ นี่มะขามเนาะ ทำมะขามใส่กระถางเอาไว้กินยอดแล้วก็ นี่ผักสลัด โรยผักสลัดเอาไว้ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าเนาะ นี่ผักโขมจ้ะผักโขม ผักนี้ก็มีวิตามินเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ เกิดขึ้นเยอะเลยแต่เขาก็แก่ไปแล้วแต่ ตอนที่เขางามๆไม่ได้มาพูดคุยกันเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผักโขมนะคะ นี่จ้ะ ผักโขมอุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิดนะคะนี่เป็นผักโขมจีนนะคะเพื่อนๆมันมีสีเขียวแล้วก็มีสีแดงด้วยนะคะพันธุ์นี้ผักโขมจีน มันมีผักโขมที่เป็นน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆแต่ตรงนี้ไม่มีวันนี้ก็ เรามาพูดคุยเรื่องอันนี้ก่อน นี่ไงดอกของเขา นี่จะลักษณะลำต้นของเขาจะเป็นกลมๆ เขาแตกได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เขาแก่แล้วนี่เขาเป็นอันนี้แล้วเป็นดอกแล้ว ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดในดอก นะจ๊ะเมื่อเวลาเขาแก่ ยอด ยอดนี่ งามๆนี่เด็ดไป ปาดเอามีดมา ปาดเอายอดเขาไปลวกหรือว่านึ่งใส่ปลาก็ได้นะคะทำเมนูได้หลายอย่าง คือเราจะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ในผักโขมเนี่ยมีอุดมไปด้วยวิตามินนะคะหลายชนิดกรดโฟเลตและวิตามินซี โพแทสเซียมนะคะ ธาตุเหล็กและฟอสฟอรัสแมกนีเซียม สังกะสีและโปรตีนนี่แค่ย่อยๆนะคะและยิ่งกว่านั้นเรายังมารู้กันว่า คุณค่าทางอาหารของผักโขมนี่ มีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะเพื่อนๆซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยป้องกันมะเร็งด้วย มะเร็งปอด และมะเร็งเต้านมในคุณ สุภาพสตรีนะคะเพื่อนๆนะ กินเป็นประจำนะคะ กิน กินผักให้เป็นยานะคะ กินอาหารให้เป็นยา ไม่ใช่จะเป็นแล้วก็มาหากิน ทีหลังมันก็จะแก้ยากนะคะ ผักที่มีคุณค่าทางอาหารแล้วก็หามากินนะคะ มีสารซาโปนินนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วย เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ในเลือดได้เป็นอย่างดี และช่วยขจัดสารพิษในร่างกาย ชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ เซลล์ผิวนะคะ วิตามิน เอ ในผักโขมนี่ช่วยให้ การมองเห็นช่วยในการมองเห็นนะคะ จะได้ไม่ทำให้ตาฝ้ามัวนะคะบำรุงสายตานะคะ ช่วยบำรุงสายตา วิตามินซีป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ เพื่อนๆ คนที่มี ชอบเลือดออกตามไรฟันเป็นโรคเหงือกนะคะ และยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวในผักโขมนั้นอุดมไปด้วยเส้นใย จึงช่วยในระบบขับถ่ายลดความเสี่ยงต่อ มะเร็งในกระเพาะอาหารได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นขอแนะนำให้เพื่อนๆ กินนะคะ อร่อยด้วยนะนี่ นึ่งใส่ปลาหรือว่าลวก จิ้มกับน้ำพริก หรือว่าผัด ผัดน้ำมันหอยนะคะนี่อร่อยนะเพื่อนๆปลูกง่ายนี่เอาเม็ดเขาที่อยู่ในในดอกนี่เวลาเขาแก่ จ้ะเพื่อนๆ ก็เลยมาแนะนำขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอกรุณา กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเพราะว่าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ช่องสาวอุบลไลฟ์สไตล์ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรทุกทุกคนนะคะให้ได้รับแต่สิ่งดีๆพ้นจากภัยพิบัติสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายขอให้พ้นจากตัวของพวกท่าน ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆพบคนดีพบเจ้านายที่ดีเพื่อนที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ